มิสเตอร์คริส เวล กรรมการผู้จัดการ วอลโว่ คาร์ ประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด Volvo EX30 รถพรีเมียม SUV ขนาดเล็กที่สร้างคาร์บอนฟุตปรินท์น้อยที่สุดที่เคยมีมาในรถ Volvo ผ่านเทคโนโลยีและดีไซน์การออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียน เพื่อมอบความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความเพลิดเพลินในการขับขี่ที่มากขึ้นแก่ผู้ใช้งาน Volvo ภายในตัวรถมีความทันสมัย และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน Volvo EX30 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 แบบ เริ่มต้นที่มอเตอร์เดี่ยว Extended Range ที่ให้ระยะทางสูงสุด 480 กิโลเมตร มี 2 รุ่นย่อย EX30 Core ราคาเริ่มต้นที่ 1,590,000 บาท และรุ่น EX30 Ultra ราคาเริ่มต้นที่ 1,790,000 บาท ปิดท้ายในรุ่นมอเตอร์คู่ EX30 Ultra Twin Motor Performance ราคาเริ่มต้นที่ 1,890,000 บาท
EX30 เป็นรถ SUV ที่เล็กที่สุดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดเท่าที่ Volvo เคยผลิตมา ในขณะเดียวกันก็นำเสนอเทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เรานำเสนอเข้ามานะครับ ยิ่งกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ตัว EX30 เองเนี่ยมีจุดเด่นในมุมต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ก็ ยังไม่พูดถึงในเรื่องของพละกำลังนะครับ ซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 428 แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเรื่องต่างๆ มันถ้าจะพูดถึงจุดเด่นคือมันจุดเด่นทุกด้านนะครับ มันพูดถึงจุดเด่นทุกด้านเนี่ยต้องมาดู แล้วต้องมาลองขับเท่านั้นถึงจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงแน่นะครับ